สวีดัสสวัสดีพวกแกฉันกลับมาอีกแล้วกับรีวิวสั้นวันละตัวและครั้งนี้ก็เป็นนี่ <laughs> โอ้เห็นเขาล่ำลือกันมานานนะนี่รอส่งจากนานาประเทศมานะกว่าจะมาถึงได้นะโอ้โหในที่สุดมันก็มาถึงแล้วนะช่วงนี้เราติดงานเราก็เลยแบบไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะเนี่ยเพิ่งจะมีโอกาสได้เอามาทำนี่แหละโอ้ยกินเวลาไปหลายวันเลยพวกแกเอ้ยเน่เน่เน่พอตัดต่อออกมามันก็ได้ประมาณนี้นะจ้าแม่เสียดายมันไม่มีเส้นสีเทาเนาะเราก็เลยต้องมีการทำสีกันเล็กน้อยก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวขอเวลาทำแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะพวกเธอ โอเคในที่สุดนะครับเราก็จัดการกับพี่เขาเรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โหไงตัวใหญ่ใช้ได้อะ <laughs> ก็ สไตล์ Blokees นะฮะคือรู้สึกผมว่าน่าจะสเกลเดียวกันกับ ตัวอุลตร้าแมนเนาะ ประมาณ18เซนนะฮะเดี๋ยวเอาอุลตร้าแมนมาเทียบให้ดูก่อนนี่นะจ๊ะยังไงสเกลเดียวกันเลยกับอุลตร้าแมนนะครับก็ถือว่าก็ตัวใหญ่ดีนะฮะตัวใหญ่ดีนะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมว่าก็คือว่ามันก็เป็นงานประกอบนะฮะประกอบเหมือนเดิมเดี๋ยวขอพูดถึงไอ้เรื่องการประกอบก่อนละกันนะนั่นก็คือ ก็ยังดีเหมือนเดิมนะพวกรอยเกจอะไรพวกนี้มันค่อนข้างที่จะเล็กนะครับเล็กแล้วก็ อีกสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่า คิดว่าน่าจะดีกว่าอุลตร้าแมนนิดนึงก็คือตรงอุลตร้าแมนเนี่ยมันจะมีบางจุดที่แบบเขาก็ไม่ได้เลี่ยงให้เรานะอย่างตรงหัวไหล่เนี่ยก็คือรอยเกจมันจะอยู่ข้างบนเลยและค่อนข้างที่จะใหญ่นะฮะแต่เนี่ยผมว่ารอยเกจที่ดูจะมีปัญหาใหญ่สุดก็น่าจะเป็นตรงท้ายทอยแต่เอาจริงๆอะถ้าเกิดแบบ ตัดกลึบเนี่ยมันจะเห็นเป็นเส้นบางๆเท่านั้นเองเป็นเส้นบางไม่จำเป็นต้องทำก็ได้แต่ผมไม่ได้ผมกระแดะของผมเองนะครับผมก็ไปขัดตรงไหนที่แบบรอยเกจมันชัดผมก็จะขัดนะครับแล้วค่อยไป พ่นสีมั่งแต้มสีมั่งก็แล้วแต่ว่าแบบมันเบอร์มากเบอร์น้อยอะไรประมาณนี้นะฮะก็ กว่าจะเสร็จออกมานะฮะเอาจริงตัวเนี้ยต้องบอกว่า มันผมแทบจะไม่ได้ทำสีอะไรเลยนะไอ้ตรงสีดำเนี่ยคือสีดำเนี่ยไม่ยุ่งเลยนะฮะสีดำไม่ยุ่งเลยที่ทำเพิ่มเองมันก็จะมีแค่อย่างที่บอกว่าไอ้ตรง part สีทองที่ผมต้องเก็บงานนะฮะแล้วก็เส้นสีเทานะครับผมว่าตอนแรกกะว่าจะต่อดิบเว้ยนี่แบบนั่งดูไปดูมาแล้วแบบถ้าตัวมันดำล้วนเลยอะนะมันก็ ยังไงยังไงอยู่เนาะ มันก็ห้ามไม่ได้สุดท้ายก็เนี่ยต้องไปแบบเอาตรงสีดำอะไปนั่งแต้มไปนั่งเขียนสีน้ำเงินนะเอ้ยเขียนสีเทาไปเขียนสีเทานะฮะแล้วก็ต้องเคลือบนะเพราะว่ามันเป็นสูตรน้ำเนาะจะได้ทนๆหน่อยนะฮะก็คือ paint สีเทาเก็บงานสีทองนะครับแล้วก็เคลือบเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็ประกอบออกมาเป็นอ๋อมี weathering ตรงเข็มขัดซะหน่อยร่องเรื่องอะไรมันจะได้แบบชัดขึ้นมา แค่นี้เลย ทำแค่นี้เลยแล้วก็สีทองเราก็ไม่ไปเปลี่ยนของเขาด้วยนะเพราะเราใช้วิธีเก็บเราก็เลยต้องผสมให้สีมันออกมาคล้ายกับของเดิมให้มากที่สุดนะฮะนะเพราะนั้นก็คือแบบ แทบจะ original เลยแหละนะแต่งนิดเดียวแม่งอยู่อย่างนี้เลยนะฮะบางคนอาจจะรู้สึกว่าสีทองมันชัดไปหน่อยหรือเปล่าผมก็รู้สึกอย่างนั้นนะก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันว่าสีทองมันเข้มไปหน่อยหนึ่งอะนะแต่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้คือถือว่าให้เกียรติงานเขาเลือกมาอย่างนี้ก็อย่างนี้นะฮะ อ่ะ และนี่ก็คือ Blokees ถุยจะจบไม่ใช่เล่าเรื่องการประกอบไปก่อนแล้วนะทีนี้พอประกอบออกมาปุ๊บ เราว่าทรง มันโอนะเว้ย ทรงมันโอนะคือเราอะขาย Figuarts ทิ้งไปนานแล้วนะฮะแล้วก็เลยแบบเก็บเป็น Figlark Standard แทนนะฮะซึ่งตอนแรกก็พอบอกว่า Blokees จะออกตัวนี้ใช่ป่ะมันก็เลยเกิดการเปรียบเทียบเนาะมันเลี่ยงไม่ได้เพราะมันเป็นงานประกอบเหมือนกันแต่ปรากฏว่า คือสเกลมันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยเว้ยเพราะว่าอันนี้มัน18เซนใช่ไหมฮะเดี๋ยวจะให้ดู Figlark Standard อ่ะเนี่ยดูดิสเกลมันคนละสเกลอ่ะไอเนี่ยมัน เท่าไหร่มันประมาณ15เซนเนาะอันนี้มัน18เซนนะฮะ คือต่างกันนะมันเทียบกันไม่ได้มันประกอบก็เหมือน ประกอบอยู่ในหมวดของงานประกอบเหมือนกันก็จริงนะฮะแต่แบบ สเกลมันไม่ได้มันผมว่ามันไม่ควรเอาไปเทียบกันอยู่แล้วเนาะมันคนละสเกลกันเลยอะถ้าจะเทียบแบบอันนี้กับ Figuarts เนี่ยยังพอว่านะแต่อันเนี้ยมันเหมือนกับคนละงานอะมันคงเอาไปเทียบกันไม่ได้หรอกนะฮะซึ่ง ตอนที่ทำอันนี้นะเราก็ว่าตาแบบแย่แล้วนะเพราะว่าไอ้เส้นสีเทาเนี่ยมันเล็กเล็กมากเลยนะมันเล็กกว่าตัวนี้อีกนะ แต่น่าจะเพราะว่ามันทิ้งช่วงเวลาไปนานมั้งสายตาน่าจะแย่ลงเว้ยทำอันเนี้ยแบบทำไปพักหนึ่งมันต้องเปิดไฟช่วยไง ทำพักหนึ่งน่าจะเพลียตานะฮะพอเริ่มใกล้ๆจะเสร็จแล้วว่าใกล้จะเสร็จแล้วไอ้ช่วงแขนช่วงอะไรพวกนี้เส้นมันเล็กเล็กแบบโอ้โหแม่งกว่าจะเสร็จได้ปวดลูกตาชี้เป่งเลยนะฮะแต่ประกอบออกมาแล้วต้องบอกเลยว่าแน่นเอียดนะคือมันเป็นงานประกอบเหมือน Figlark ก็จริงนะแต่ว่า Figlark เนี่ยมันประกอบด้วยความที่ก็เป็นงาน Bandai เนาะพอประกอบมาเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกของงานประกอบมันจะเบาๆแล้วก็ แน่นอนว่าจุดขยับมันก็จะมีมันเป็นพลาสติกหมดเนาะมันน้ำหนักมือเราคุ้นชินกับ Figuarts ใช่ไหมฮะมันจะแน่นๆตันๆนะพอเป็น Figlark มันจะเบาๆนั้นเวลาขยับมันก็จะมีความรู้สึกแบบงานประกอบประกบอะ งานประกอบเหมือน SG รุ่นเก่าๆที่มันประกบนะฮะแต่พอมาอันเนี้ยมันเหมือนมันมีโครงอะแล้วแบบมันแปะป้อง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 แบบมันน้ำหนักมันได้ว่ะรู้สึกน้ำหนักมันได้แล้วความแน่นของมันนะเรามาดูจุดขยับจะได้เช็คความแน่นกันนะฮะ อ่ะหัวก่อนเลยหัวเนี่ยฟื้นหัวหมุนได้รอบนะฮะ นี่คือไม่ได้ทำอะไรกับข้อต่อมันเลยนะไม่ได้ทำอะไรกับยุ่งกับจอยอะไรมันเลยนะฮะมันแน่นใช้ได้เลยนะอ่ะตัวนะตัวก็บิด นี่ บิดได้ประมาณนี้บิดได้ประมาณนี้ดูเหมือนจะบิดได้น้อยหน่อยเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวมันเป็นวงรีอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันใช้วิธีแบบฝังเข้าไปข้างในเข็มขัดนะฮะมันก็เลยแบบนะบิดมันก็เลยแบบพอชนขอบปุ๊บก็คือมันก็สุดมันก็เลยจะดูแบบบิดได้น้อยๆหน่อยแต่ก็ถือว่าโอเคนะ อ่ะก้มก้มปื๊ดก้มก้มได้แค่นี้ ก้มได้แค่นี้อ่ะแอนนี่แอนโอ้แอนได้เยอะเว้ยแอนได้อย่างนี้เลยนะแต่ก้มได้แค่นี้นะฮะเพราะว่า ติดเข็มขัดแล้วมาดูหัวเมื่อกี้หัวยังไม่ได้ก้มหัวก้มได้ประมาณนี้ เงยได้ประมาณนี้ ก็ได้ประมาณนี้นะมาดูแขนนะฮะแน่นอนนี่ อึ๊บอึ๊บไปดิ ฮึบไปเดี๋ยวฮึบ ฮึบ ฮึบโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วแน่นแน่นอย่างที่บอกแน่นจัดแน่นจัดเลย นี่นะไปไปไปได้รอบไปได้รอบโชว์โชว์โชว์เขาหน่อยว่าไปได้รอบจริงลูกอย่าไม่ต้องหักไม่ต้องขาดนะมึงนะเสียชื่อเลยนะมึงเนี่ยนะฮะก็หมุนได้รอบหัวไหล่เนี่ยเขาก็แบบเป็นแท่งๆเป็นจุ๊บติดอยู่กับ ฝั่งแขนนะฮะนี่ กลางนี่กลางได้อย่างงี้ไงกางได้เยอะอยู่นะกางได้เยอะอยู่นะฮะแล้วก็หมุนต้นแขนได้เนาะ double joint นะครับ double joint เปิดงอได้ประมาณนี้ นี่งอได้ประมาณนี้ ป๊าบ แน่นอนมือมีมาให้เปลี่ยนนะครับก็ต้องนี่กักกึกกักได้ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง ป๊าบมาที่ขานะฮะขา กางขาโชว์ โต๊ดนี่กางขาโชว์ได้งี้อย่างงี้ กางได้งี้นะ มา นี่จะ เตะขาขึ้นมาเตะขาขึ้นมาได้อย่างงี้ ครับ งอ เป็น double joint เหมือนกัน ก็งอได้ประมาณนี้นะงอได้ประมาณนี้เอ้ยจูด โชว์อันนี้ต้นขาบิดได้บิดได้ บิดได้อยู่ ดูเหมือนไม่ค่อยเยอะมาก <laughs> ไม่ค่อยเยอะมากฟิตๆหน่อยแต่แบบข้อมันแน่นแน่นใช้ได้เลยเท้าเนี่ยเท้า ปึ๊บเท้าหมุนได้นะหมุนได้จริงๆหมุนได้รอบนะหมุนได้รอบแล้วก็ อัซึบนี่ อัซึบขึ้นอัซึบลงนะฮะปลายเท้าปลายเท้าปึ๊บปลายเท้าได้ด้วยปลายเท้าได้ด้วยนะฮะแล้วก็ นี่มันจะพลิกข้อเท้าได้นะฮะ เพราะว่าระบบข้อต่อขามันเขาก็เป็นแบบระบบแทงเฉียงๆอ่ะเพราะนั้นมันก็เลยแบบนะ ซึ่ง accessory เขาก็จะมีมือมาให้เปลี่ยนเพียบเลยนะแล้วก็จะมี part ไฟนะฮะเอามาคล้องกับแขนนะครับแล้วก็เขาก็จะให้ตาดำเรามาเปลี่ยนด้วยนะ นี่ให้ part ตาดำมาเปลี่ยนนะฮะถ้าอยากเปลี่ยนตาดำทำไงก็ต้องแกะเขาเขาออกก่อนนะ แกะเขาเขาออกก่อนปุ๊บซึ่งแกะไม่ยากเท่าไหร่นะ อันนี้ถือว่าเฮ้ย ก็ดีนะเขาทำออกมาแบบไม่ให้มันแกะได้ยากเกินนะฮะ นี่แกะออกมาหน้าเขาเป็นอย่างนี้ เราก็เอาตาดำใส่เข้าไป นี่เราก็จะได้เป็นเวอร์ชันคุกะตาดำแล้วนะฮะเฮ้ยเปลี่ยนง่ายดีนะเปลี่ยนง่ายดีนะครับ เขาท่าดีเว้ยเข้าใจคิดลูกเล่นอะไรอย่างนี้ดีนะฮะแล้วก็ไอตัวเอฟเฟกต์ไฟนี่ก็เป็นยางนะเป็นยางแบบนิ่มอะไรเนี่ยแกว่งไปแกว่งมาได้เลยนะฮะก็เอามาใส่ที่แขนพี่เขานะ ชับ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 นี่ หมัดไฟหมัดไฟไอ้มีไฟติดที่แขนนะฮะติดไฟใส่แขนโอ้โหคนละเรื่องไม่ใช่คนละเพลง ก็โอเคนะเว้ย เข้าท่าดี โดยรวมก็ต้องบอกว่า แน่นดีคือมันดีตรงที่แบบมันประกอบแล้วมันแน่นอ่ะมันกลายเป็นแบบมันแน่นเหมือนพวกงาน action figure ทั่วๆไปเลยนะฮะคือแข็งแกร่งดีอ่ะเล่นแล้วก็รู้สึกถึงความแข็งแกร่งดีนะฮะไม่แบบ ไม่ค่อยคลองแคลงคลองแคลงอะไรอย่างเงี้ยนะแต่อย่างที่บอกนะฮะว่าผมว่าที่มันรู้สึกมันมีความแน่นมันมีน้ำหนักดีพวกเนี้ยเพราะว่าส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะมันทำมามันขึ้นโครงนะมันมีโครงมาก่อนแล้วค่อยแบบมาแปะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่โหแต่ต้องยอมรับเลยว่าระบบข้อต่อของเขาอะพอทำออกมาแล้วเนี่ย มันแน่นดีจริงๆนะฮะมันแน่นดีจริงๆมันแบบว่า เอียดอาร์ตเอียดอาร์ตฟิตดีจังเลยนะฮะซึ่งอ่ะเทียบให้ดูอีกทีนึงนะฮะสำหรับใครที่อยากเห็นว่าเทียบกับ Figure-rise Standard แล้วเป็นยังไงต้องบอกว่า มันคนละเรื่องจริงๆ <laughs> คุณผู้ชมมันคนละเรื่องกันจริงๆเอาไปเทียบกันไม่ได้นะครับมันคนละสเกลเนาะคนละสเกลเลยเพราะนั้นอย่าไปเทียบเลยเนาะแล้วก็แน่นอนว่า เขาก็ต้องให้ฐานให้ฐานมาด้วยนะครับซึ่งที่ฐานเนี่ยมันจะมีแกนเห็นนะฮะเนี่ยแกนพวกเนี้ยเนี่ยตึ๊ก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 อันเนี้ยก็คือเอามือที่เป็นอะไรเนี่ยมาเสียบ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 ได้นะฮะก็คือเก็บในได้นะฮะแล้วก็แน่นอนนี่วิธีใช้ก็ บีบนะปื๊ดนะมันจะกางนะกางปื๊ดมารัดเอวปะตึ้ง แล้วก็งอนิดนึงงอนิดเจาะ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  ก็จะทำท่าอะไรก็ได้แล้วตอนนี้นะฮะมันจะได้แบบแข็งแรงเนาะจะได้แข็งแรง เจ๋งจริงๆเอาจริงๆนะแบบพอเราเห็นเขาทำคูกะตัวนี้ออกมาแล้วอะเอาจริงๆนะ มันมี โปรเจกต์ในหัวขึ้นมาเยอะมากเลยแบบว่าเฮ้ยเราก็อยากให้ทำตัวนั้นตัวนี้เอาจริงๆนะ เบื้องต้นเนี่ยถ้าพี่แบบพี่ไม่อยากหลุดคอนเซปต์เลยว่าพี่ทำดากูบ้ามาก่อนก็ได้นะผมก็พร้อมจะ support เลยนะเพราะมันมีคูกะว่าต้องมีดากูบ้าใช่ไหมหรือว่าถ้าเกิดไม่อยากทำดากูบ้าแล้วเราก็ไม่เข้าใจหรอกเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเลือกทำ Ultimate คูกะนะแต่ในเมื่อทำมาแล้วเนี่ยก็มาดากูบ้าก็ได้หรือว่าจะทำด้วงโกลัมเหมือนในตัวอย่างก็ได้นะเพราะว่าที่เขาเคยมีขายเนี่ยเขาก็มีแบบ เป็นตัวเนาะแล้วก็มีเป็น part อาวุธแยกมาให้นะเพราะนั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วทำด้วงไม่ออกมาด้วยเลยทำโลงศพออกมาด้วยเลยนะขายเป็นไอ้นี่ก็ได้ effect set ก็ได้กูจะซื้อมาทำอย่างที่มึงทำไดโออย่างที่มึงโชว์นั่นแหละ อยากจะได้อย่างนั้นนะฮะก็ แจ่มแมวชอบชอบชอบ เข้าท่าดีนะครับผมความแข็งแกร่งก็ถือว่าโอเคนะฮะแต่ว่าคืออย่างที่บอกว่า เราพอเข้าใจนะมันติดอยู่อย่างเดียวคือถ้าเอามาแล้วทำปล่อยให้มันเป็นสีดำทั้งตัว มันด้วยความที่ตัวมันยิ่งตัวใหญ่ด้วยเนาะมันก็จะยิ่งเห็นชัดนะฮะว่าแบบมันจะดูโล้นๆเกลี้ยงๆอ่ะมันแบบพอทำสีเทาเข้าไปอ่ะมันก็โอเคแต่ถ้าถามว่าทำไมเขาไม่ทำสีเทามาให้ก็พอเข้าใจได้ว่าคือเส้นแม่งเล็กมากอ่ะเส้นมันเล็กจนแบบมันจะทำยังไงอ่ะยกเว้น เขาจะต้องไปบังพ่นทำใส่แผงอะไรมาสำเร็จรูปเลยอย่างนั้นนะฮะซึ่งก็น่าจะอัพราคาขึ้นไปอีกนะ มันเป็นค่างานฝีมือเพิ่มมากขึ้นนะฮะต้นทุนมันเพิ่มเนาะเพราะนั้นมันก็ต้องแพงกว่านี้อีกนะเขาก็เลยแบบก็เลี่ยงๆไปนะคือบางหลายๆคนที่เขาไม่ทำอ่ะเขาก็โอเคก็อยู่กับมันได้ก็ ไม่เป็นไรนะฮะแต่กล้าอยู่ไม่ได้กล้ารู้สึกมันโล่งไปนะพอมีปุ๊บดูมันเติมเต็มมาเฮ้ย สวยนะสวยสวย รู้สึกว่าของจริงอะทรงสวยกว่าที่เห็นในภาพโปรโมทอีกด้วยซ้ำไปนะตอนที่ภาพโปรโมทแรกนะฮะที่เขาไปโชว์ในงานที่เป็นตัวดิบอะเป็นงานดิบสีเทาอะนะฮะเรารู้สึกว่าอันนั้นแบบก็มีคนทักอยู่ว่าข้อเท้ามันจะดูแปลกๆใช่ไหมซึ่งอันนี้อันจริงข้อเท้ามันก็เห็นข้อเท้าชัดอยู่ประมาณนึงนะฮะแต่ว่าพอได้มาถือปุ๊บมันมองภาพรวมออกมาเนี่ยมันเฮ้ย ดีอยากให้ทำอีกเยอะๆเลยนะอยากให้ทำอีกออกมาอีกเยอะๆเลยนะจ๊ะอ่ะให้คะแนนกันหน่อยดีกว่านะอันนี้ก็คือผมให้คะแนนในส่วนของแบบสมมุติว่าเราซื้อมาแล้วเราประกอบนะให้คะแนนของราคานะครับการประกอบการขยับสภาพงานเป็นยังไงนะไม่นับไอ้พวกเส้นอะไรที่ผมไปเติมมานะ ก็ ถ้าให้3เนี่ยมันจะเวอร์ไว้เปล่าวะ แต่จริงๆถ้านับของ ราคาเนี่ยนะฮะ ถ้า ราคาถ้าเอาราคาทั่วไปนะยังไม่ได้ใช้โค้ดส่วนลดอะไรนะฮะมันก็น่าจะอยู่ที่ประมาณพันต้นๆอะไรประมาณนี้นะครับ กับ งานแบบว่าประกอบออกมาแล้วได้อย่างนี้เนี่ย ดีนะดีดีดีคือพูดมากก็เดี๋ยวหาว่าอวยเพราะมันจะมีคนหาว่าโอ้โหอวยจังเลยนี่แฟนบันไดพันธุ์แท้เขาจะรับกันไม่ค่อยได้นะครับ แต่จริงๆผมว่าเฮ้ยผมว่าโอเคว่ะชอบก็ชอบเนาะงั้นผมให้ไป3โอ้โหเต็มๆเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าประกอบมาแล้วทรงก็สวยนะแล้วก็ประกอบก็ไม่ได้ยากด้วยนะฮะแล้วการประกอบก็แบบว่าปักปักปักถือว่าลงตัวไม่ต้องแบบโมเพิ่มหรือว่าอะไรอ่ะไม่มีจุดฝืดนะ เอาเป็นว่าไอตอนประกอบล็อกแมนแม่งยังยากกว่าไอตัวนี้อีกนะอันนี้ยังประกอบได้ง่ายกว่าแล้วก็ ประกอบเสร็จปุ๊บก็โอเคจุดขยับความฟิตความแน่นอะไรดีดีงามพระราม8นะจ๊ะ อ่ะและนี่ก็คือรีวิวสั้นวันนี้นะครับขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สนับสนุนข้าพเจ้ามาจนถึงทุกวันนี้เช่นเดิมนะจ๊ะคราวหน้าจะรีวิวสั้นเรื่องอะไรตัวอะไรฝากติดตามต่อไปด้วยนะจ๊ะ EP นี้ไปก่อนละครับสวัสดีครับ บัดนี้ช่องของเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะจ๊ะถ้าอยากจะสนับสนุนกันแล้วก็กดตรงนี้ได้เลย